สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้ววันนี้นะคะจะอยู่กับคลิปที่เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่สปอยเต็ม steam มากค่ะเพราะฉะนั้นผู้ที่ยังไม่ได้อ่านมังงะนะคะไม่สมควรดูคลิปนี้ค่ะเพราะคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สปอยค่ะว่าจะมีใครที่ถูกเชือดบ้างค่ะ และการถูกเชือดในคลิปนี้นะคะบางตัวละครเนี่ยไม่ตายแต่ยิ่งกว่าตายทั้งเป็นอีกค่ะเพราะว่าเขาสูญเสียตัวตนของเขาไปแล้วนะคะเรียกว่าตายเนี่ยดีกว่าอีกสำหรับเพื่อนๆที่อ่านมังงะแล้วนะคะก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้ปกติเลยค่ะแต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยอ่านมังงะแล้วก็ไม่อยากโดนสปอยนะว่าใครจะถูกเชือดบ้างจะมีจุดจบของตัวละครยังไงบ้างเนี่ย ก็ไม่ควรดูค่ะสำหรับคลิปนี้โอเคไปเริ่มกันเลย เอาละค่ะมากันที่อันดับที่5ของคลิป 5+1 ฉากจากลาที่สะเทือนใจและตราตรึงใจที่สุดใน Chainsaw Man part แรกค่ะนั่นก็คือกวางซีนั่นเอง กวางซีเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แมนๆนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยเป็น LGBTQ ค่ะโดยที่เธอเป็นเลสเบี้ยนนะคะคู่นอนของเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะ ทำให้ฉากถูกเชือดของเธอเนี่ยเป็นฉากที่ค่อนข้างสะเทือนใจค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยพยายามที่จะ ต่อรองแล้วก็ปกป้องสาวๆที่เป็นแฟนของเธอนั่นเองค่ะเธอมีอดีตที่ผูกพันกับคิชิเบะนะคะซึ่งเธอเคยเป็น partner ในอดีตของคิชิเบะค่ะก่อนที่เธอเนี่ยจะย้ายไปสังกัดเป็นนักฆ่าของประเทศจีนค่ะกวางซีเนี่ยนอกจากเธอจะเป็นนักฆ่าฝีมือดีมากๆแล้วนะคะตัวของเธอเนี่ยยังเป็นหนึ่งในไฮบริดค่ะซึ่งเป็นมนุษย์ที่เป็นลูกครึ่งกับปีศาจเหมือนกับเดนจิเลยค่ะซึ่งตัวของเธอเนี่ยนอกจากฝีไม้ลายมือตอนเป็นมนุษย์ที่เก่งมากๆอยู่แล้วนะคะเธอยังสามารถกลายร่างเป็นปีศาจหน้าไม้ได้อีกด้วยค่ะก็เรียกได้ว่าโหดขิงๆเลยนะสำหรับกวางซีถ้าเป็นคู่ปรับกับเธอเนี่ยก็นับว่าเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งมากๆเลยค่ะตัวของเธอเนี่ยด้วยความที่เธอชอบผู้หญิงด้วยกันเองค่ะจึงทำให้เธอเนี่ยมีแฟนที่เหมือนกับเด็กที่เธอเลี้ยงไว้นะคะถึง4คนด้วยกันค่ะเป็นแฟนของเธอทั้งหมดเลยทั้ง4คนซึ่งแต่ละคนเนี่ยเป็นมนุษย์ปีศาจหมดเลยนะคะซึ่งเป็นมาจินเหมือนกับพาวเวอร์ค่ะตัวมนุษย์ปีศาจแต่ละคนที่เธอเลี้ยงไว้ก็จะมีความสามารถแต่ละแบบแตกต่างกันออกไปค่ะซึ่งเธอเนี่ยให้ความสำคัญกับแฟนของเธอมากเลยนะคะไม่ว่าแฟนของเธอเนี่ยจะเป็นใครก็ตามใส่ใจแฟนของเธอเป็นอันดับแรกๆเสมอค่ะก็เรียกว่าเป็นแฟนที่ดีพอสมควรนะสำหรับกวางซี ซึ่งกวางซีเนี่ยเขาเคยเป็นรักแรกของคิชิเบะด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่ากวางซีอ่ะเคยเป็นอดีต buddy ของคิชิเบะค่ะ ซึ่งตัวคิชิเบะเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าตามตื้อกวางซีอยู่ถึง 9 ปีด้วยกันเต็มๆค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเนี่ยคิชิเบะก็คือปิ๊งกวางซีแล้วนะคะ แล้วก็ไล่จีบค่ะ โดยที่เขาเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยมาเป็นผู้หญิงของผมสิ ถ้าเป็นแฟนกับผมเนี่ยก็คือผมจะปกป้องตลอดไปเลยจะปกป้องให้ดีที่สุด แต่กวางซีเนี่ยก็คือสวนกลับด้วยหมัดเลยนะคะ เพราะว่าตัวของเธอเองเนี่ยตอนนั้นยังไม่รู้ใจตัวเองด้วยซ้ำว่าเธอเป็นเลสเบี้ยนนะ แต่ว่าเธอก็คือไม่เอาคิชิเบะแล้วค่ะ ก็คือรู้สึกแอนตี้คิชิเบะเล็กๆนะ ถึงแม้ว่าจะเป็น buddy กัน แต่ว่าเธอก็ไม่ได้ปฏิบัติกับคิชิเบะอย่างอ่อนโยนเลยค่ะ จนในที่สุดค่ะ เมื่อเข้าสู่ปีที่ 9 เนี่ย หลังจากที่คิชิเบะเนี่ยบอกสารภาพแล้วนะว่าชอบกวางซีจริงๆ แต่กวางซีเนี่ยก็ เหมือนพูดความในใจออกมาค่ะว่าเธอน่าจะเป็นเลสเบี้ยนค่ะ เธอน่าจะชอบผู้หญิง ไม่น่าจะชอบผู้ชายได้อะไรเงี้ย จึงทำให้สุดท้ายคิชิเบะก็อกหักดังเปาะไปค่ะ ซึ่งมันปวดใจตรงที่กวางซีเนี่ยถูกฆ่าในขณะที่คิชิเบะเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้าเธอด้วยค่ะ คิชิเบะเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อต้านคนที่มาสังหารกวางซีได้เลยค่ะ เพราะว่าคนที่สังหารกวางซีก็คือมาคิมะนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นระดับที่คิชิเบะไม่สามารถที่จะต่อกรด้วยได้เลยค่ะ จึงทำให้คิชิเบะเนี่ยปิดตาตัวเองแล้วก็ไม่มองเหตุการณ์นั้นเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ต่อให้การสังหารมันเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยคิชิเบะก็คงยังไม่ถอดผ้าปิดตาออกนะ เข้าใจความรู้สึกนะ คนที่เคยรักอะกำลังโดนฆ่าอยู่ต่อหน้า คงทำใจเปิดผ้าไปดูไม่ได้จริงๆอะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ ขอปอลอไว้ตัวใหญ่ๆเลยค่ะว่า ตัวละครทุกตัวที่เป็นไฮบริดของเรื่อง Chainsaw Man นะคะ ต่อให้เขาจะถูกฆ่าไปสักกี่รอบเนี่ย ถ้าเขาไม่ถูกทำลายหัวใจหรือว่าแก่นของปีศาจที่มารวมร่างกับตัวเขาเนี่ย เขาก็จะยังไม่ตายจริงๆค่ะ ซึ่งกวางซีเองที่เป็นไฮบริดก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะ เหมือนกับเดนจิค่ะ ที่ถ้าหัวใจของโปจิตะที่แฝงอยู่ในร่างของเขาไม่ถูกทำลายเนี่ย เขาก็จะไม่ตายค่ะ จึงทำให้กวางซีเนี่ยตายเฉพาะในความเป็นตัวตนของกวางซีเท่านั้นนะคะ คือหลังจากที่เขาโดนมาคิมะเชือดไปเนี่ย เขากลายไปเป็นตุ๊กตาให้กับมาคิมะค่ะ หรือเป็นหมากให้กับมาคิมะนะ เพราะเขาถูกมาคิมะควบคุมความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดเลยค่ะ จึงทำให้เหมือนกับกวางซีที่เรารู้จักเนี่ย เขาหายไปนั่นเอง แล้วกลายเป็นแค่หมากของมาคิมะค่ะ ก็จึงนับว่ากวางซีเนี่ยถูกเชือดไปแล้ว แต่ว่าร่างเนี่ยยังไม่ตายว่าอย่างนั้นเถอะ มากันที่คนต่อมาค่ะ ซึ่งก็คือเรเซ่นั่นเอง เรเซ่เนี่ยนับว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะคะที่โผล่มาเป็นบอส เรียกว่าเป็นการต่อสู้ภาคหนึ่งของ Chainsaw Man part 1เลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วเรเซ่เนี่ยก็นับว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะคะ ที่มาในฐานะศัตรูค่ะ โดยที่ตอนแรกของเธอเนี่ยก็คือเข้ามาตีซีกับเดนจิใน รูปแบบของเหมือนคนที่เข้ามาตกหลุมรักเด็นจิอะไรประมาณนี้ค่ะแต่แท้จริงแล้วเธอเนี่ยเป็น spy ของสหภาพโซเวียตนะคะที่ถูกส่งมาที่ญี่ปุ่นเพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจในการขโมยหัวใจของ Chaimsaw Man ค่ะซึ่งตอนนั้นก็คือเด็นจินั่นเองเธอเนี่ยเป็นไฮบริดเหมือนกับเด็นจิเลยนะคะที่เรียกว่ามีฤทธิ์ที่เก่งกาจมากๆเลยค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยมีปีศาจบอมนะคะหรือว่าปีศาจระเบิดผสมรวมร่างอยู่ในตัวของเธอค่ะ ก็เรียกได้ว่าสู้กับเชนซอแมนได้แบบโหดุเด็ดเผ็ดมันมากๆเลยนะจนเด็นจิเนี่ยเกือบจะเพลี่ยงพล้ำเกือบจะพ่ายแพ้เธอไปหนึ่งทีด้วยซ้ำค่ะ ตัวของเรเซ่เองเนี่ยนอกจากตัวของเธอจะเก่งแล้วนะคะตัวของเธอก็ยังมาพร้อมกับความสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะแล้วเธอเนี่ยก็คือมีการแสดงที่สามารถตบตาเด็นจิได้นะก็คือตอนแรกเนี่ยเธอแสดงว่าเหมือนเธอรักเด็นจิแต่จริงๆเธอไม่ได้รักเด็นจิเลยค่ะ แต่ในตอนสุดท้ายนะคะหลังจากที่จบการต่อสู้ใน part ของเธอกับเด็นจิไปแล้วเนี่ยเธอกลับรู้สึกว่าเธอรู้สึกพิเศษบางอย่างกับเด็นจิจริงๆค่ะเพราะว่าความเป็นจริงแล้วตัวของเลเซ่เนี่ยหลังจากที่แยกย้ายกับเด็นจินะคะเด็นจิเนี่ยไม่ได้ฆ่าเธอ เธอเนี่ยก็สามารถที่จะหลบหนีแล้วก็กลับไปได้แท้ๆค่ะหาเป็นที่หลบภัยหรือว่าหนีไปไกลๆเลยก็ได้นะคะแต่ว่าตัวของเธอเนี่ยกลับเลือกที่จะกลับมาที่ร้านกาแฟที่เธอเคยทำงานอยู่ก่อนที่จะได้พบกับเด็นจิค่ะเป็นครั้งแรกนะคะที่เธอเนี่ยเหมือนกับได้ทำตามใจของเธอเองนอกเหนือจากการเป็นหุ่นเชิดของสหภาพโซเวียตค่ะเด็นจิเนี่ยเขาบอกกับเธอไว้นะว่าเขาจะรอเลเซ่อยู่ที่ร้านกาแฟที่เรเซ่เคยทำงานแล้วเป็นร้านกาแฟที่พบกันครั้งแรกนั่นเองค่ะจึงทำให้เรเซ่เนี่ยก็ในที่สุดเธอก็ตัดใจที่จะหนีนะคะแล้วก็เลือกที่จะไปหาเด็นจิที่ร้านกาแฟด้วยความตั้งใจของเธอเองค่ะแต่อีกนิดเดียวนะคะเธอเห็นร้านกาแฟอยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆค่ะตัวมารหัวขนของเรื่องนี้ก็โผล่มาขัดขวางไม่ให้เธอเนี่ยไปเจอเด็นจินะคะนั่นก็คือมาคิมะอีกแล้วค่ะเรียกได้ว่ามาคิมะเนี่ยขัดขวางทุกคนกับเด็นจิจริงๆอะไม่รู้เป็นอะไรนะคะตอนแรกๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามาคิมะเท่ดีนะหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าแบบอะไรอะมาคิมะอะไรของเธออะไรอย่างเงี้ยคือมีความเพลียๆอยู่กับตัวละครนี้เหมือนกันนะคะ และมาคิมะเองเนี่ยก็คือแน่นอนค่ะเธอสามารถฆ่าเลเซ่ได้โดยที่เลเซ่ไม่ทันได้กระดิกนิ้วด้วยซ้ำแต่ว่าเธอไม่มือเปื้อนเลือดเองค่ะเธอให้ปีศาจเทวดานะคะหรือว่า Angel Devil เนี่ยมาจัดการเรเซ่แทนเธอค่ะเรเซ่จึงหมดโอกาสนะคะที่จะไปบอกกับเด็นจิถึงความในใจของเธอค่ะทำให้เด็นจิเนี่ยรอเกอร์แล้วก็คิดว่าเลเซ่เนี่ยคง ไม่ได้รักเขาแล้วจริงๆค่ะกลายเป็นว่าทั้งๆที่จริงๆแล้วสองคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะพัฒนาไปเป็นแฟนในอนาคตได้อาจจะเป็นคนแรกที่รักเดนจิจริงๆก็ได้ค่ะแต่ว่าก็กลับไม่มีโอกาสนั้นนะคะเพราะว่ามาคิมะ คนเดียวเลยค่ะ มากันที่อันดับที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือตัวละครรุ่นพี่ฮิเมโนะนั่นเองค่ะฮิเมโนะเนี่ยเป็นรุ่นพี่แล้วก็เป็น buddy ของอากิด้วยค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่อากิแคร์ที่สุดในชีวิตของเขาแล้วค่ะ นอกจากครอบครัวเดนจิแล้วก็พาวเวอร์ก็จะมีรุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยแหละ ที่อากิเนี่ยรักแล้วก็แคร์มากตั้งแต่ต้นเรื่องเลย จึงทำให้การเสียชีวิตของรุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปวดใจสำหรับคนที่ชอบอากิมากๆเลยค่ะ โดยที่ในฉากการต่อสู้สุดท้ายนะที่รุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยได้ออกโรงเนี่ยก็คือ part ของคาตานะแมนค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นบอสใหญ่ตัวแรกของเรื่อง Chaimsaw Man ใน part แรกค่ะ โดยที่คาตานะแมนเนี่ยเขาเป็นไฮบริดเหมือนกับเดนจินะคะ ก็คือสามารถแปลงร่างเป็นปีศาจที่เป็นดาบคาตานะได้ค่ะ จึงมีฝีมือที่ค่อนข้างจะสูสีกับเชนซอแมนในช่วงนั้นนะคะทำให้การต่อสู้เนี่ยมันยากมากๆเลยค่ะ รุ่นพี่ฮิเมโนะเองเนี่ยก็โดนคาตานะแมนเนี่ยยิงเข้าที่อกนะคะ ตั้งแต่แรกของการต่อสู้เลยค่ะ จึงทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าเธอเนี่ยมีโอกาสรอดที่ต่ำมากๆเลยนะคะ และทำให้ตอนนั้นเดนจิแล้วก็ฮิเมโนะที่โดนยิงไปล่วงไปก่อนเนี่ยช่วยอะไรอากิไม่ค่อยได้ค่ะพาวเวอร์เองเนี่ยก็รู้สึกว่าคาตานะแมนเก่งกว่าเธอเยอะนะคะ จึงทำให้พาวเวอร์หนีค่ะทำให้อากิเนี่ยต้องรับศึกหนักอยู่คนเดียวเลยค่ะ เขาต้องทุ่มเททุกอย่างนะเพื่อที่จะต่อสู้กับคาตานะแมนค่ะ และเมื่อเขาเกือบจะเอาชนะคาตานะแมนได้อยู่แล้วนะคะ คนที่ร่วมมือกับคาตานะแมนก็โผล่ขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือสวาตาริ มาช่วยเหลือคาตานะแมนให้ฟื้นขึ้นมาสู้ได้อีกครั้งค่ะ อากิที่แบบไม่เหลือแรงจะสู้แล้วเนี่ยจึงได้แต่เหมือนรอความตายแน่ๆนะคะ สู้ไม่ไหวแล้ว รุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยจึงเรียกปีศาจที่ทำพันธสัญญากับเธอมาค่ะ ซึ่งปีศาจของเธอก็คือโกสค่ะ โกสเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือจะไม่สามารถสัมผัสเขาได้นะคะในร่างกายเนื้อค่ะ ต้องใช้สิ่งที่เป็นอาวุธพิเศษนะคะ ถึงจะสามารถสังหารโกสได้ค่ะ หรือว่าเป็นปีศาจที่มีระดับสูงกว่าโกสถึงจะฆ่าโกสได้นะคะ ถึงจะแตะต้องโกสได้ จึงทำให้โกสเนี่ยปกติแล้วจะโผล่มาช่วยรุ่นพี่ฮิเมโนะแค่มืออย่างเดียวค่ะ คือไม่ได้โผล่ส่วนอื่นออกมาเลย คือเหมือนมาช่วยแค่แบบกรุบกริบนะคะ เพราะว่ารุ่นพี่ฮิเมโนะก็ไม่ได้มีอะไรแบบยิ่งใหญ่ไปแลกกับการใช้งานเยอะๆนะคะ แต่คราวนี้รุ่นพี่เนี่ยยอมแลกทุกอย่างเลยค่ะ ก็คือยอมแลกชีวิตของเธอนะ เพื่อที่จะให้โกสเนี่ยออกมาปฏิบัติการแบบเต็มตัวค่ะ เพื่อที่จะช่วยอากิไม่ให้อากิโดนฆ่าค่ะ จึงทำให้รุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยร่างกายค่อยๆหายไปทีละส่วนอย่างรวดเร็วนะคะ แขนหายไปทีละข้าง ขาหายไปทีละข้างจนในที่สุดหายไปหมดเลยค่ะ ก็คือโดนโกสกินไปหมดทั้งตัวเลยนะคะ เพื่อที่จะให้โกสเนี่ยออกมาช่วยอากิให้รอดจากการต่อสู้ครั้งนั้นค่ะ แต่ถึงแม้ว่าการเสียสละรุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยจะเสียชีวิตเพื่อช่วยอากิ แต่โกสเนี่ยสุดท้ายกลับสู้สวาตาริไม่ได้ค่ะ เพราะว่าปีศาจที่สวาตาริทำพันธสัญญาด้วยเนี่ย คือปีศาจงูที่เก่งกว่าปีศาจโกสนั่นเองค่ะ จึงทำให้สุดท้ายโกสเนี่ยก็เรียกได้ว่าพ่ายแพ้ไปนะคะ แล้วก็ไป ใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการปลุกเด็นจิที่เป็นเชนซอแมนเนี่ยขึ้นมาช่วยต่อสู้แทนค่ะ จึงทำให้การต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเบนเป้าไปที่เด็นจิและทำให้อากิรอดมาได้ในที่สุดค่ะ ก็ทำให้อากิเนี่ยเสียใจมากๆนะคะกับการจากไปของรุ่นพี่ฮิเมโนะค่ะ แล้วมันยังไม่จบที่ตรงนั้นค่ะสำหรับการตายของรุ่นพี่ฮิเมโนะที่มันทำให้ตราตรึงใจ เพราะว่าหลังจากจบการต่อสู้ครั้งนั้นไปค่ะ ตัวของอากิเนี่ยก็ได้อาวุธชิ้นหนึ่งนะคะที่เป็นของที่ปีศาจเทวดาเนี่ยเคยสร้างเอาไว้ค่ะ แล้วมันมีคุณสมบัติในการฟันปีศาจโกสเนี่ยเข้านะคะ อากิใช้อาวุธชิ้นนั้นเพื่อจะไปล้างแค้น ให้กับรุ่นพี่ฮิเมโนะค่ะ ในขณะที่เขากำลังต่อสู้กับโกสนะคะ โกสเนี่ยก็ยื่นสิ่งสิ่งหนึ่งออกมาให้กับเขาค่ะ ในช่วงก่อนที่จะถูกปลิชีพ สิ่งที่โกสยื่นมาให้ก็คือบุหรี่ที่รุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยทิ้งเอาไว้ค่ะ แล้วก็เขียนเอาไว้ว่า easy revenge นะคะ นั่นก็คือขอให้การล้างแค้นเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ ถึงแม้ว่ารุ่นพี่ฮิเมโนะเนี่ยจะจากไปแล้วนะ แต่ว่าตัวของเธอก็ยังคงเป็นห่วงอากิอยู่เสมอค่ะ มากันที่อันดับที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือตัวละคร Power นั่นเองค่ะ Power เนี่ยในตอนแรกของเรื่องแอดมินบอกตรงๆเลยนะคะว่าชอบเธอไม่ลงเลยค่ะ เพราะว่าตัวละคร Power เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีนิสัยเสียที่บานตะไทมากๆเลยนะคะ หาข้อดีเนี่ยแทบไม่ได้เลยค่ะ ข้อดีของเธอข้อเดียวตอนแรกก็คือน่ารักเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าในตอนหลังๆเนี่ยจะได้เห็นมุมที่อ่อนไหวของ Power มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วตัวละคร Power เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น มาจิน เป็นมนุษย์ปีศาจที่ค่อยๆมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เหมือนเธอมีความรู้สึกเป็นมนุษย์มากขึ้นจากการที่เธออยู่กับอากิแล้วก็อยู่กับเดนจินะคะ จึงทำให้ Power เนี่ยในตอนหลังๆกลายเป็นตัวละครที่เหมือนกับน้องสาวที่คนอ่าน Chainsaw Man จะเอาใจช่วยไปโดยปริยาย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แอดมินเองเนี่ยก็สงสัยตัวเองเหมือนกันนะ ในตอนที่ Power กำลังแบบตกอยู่ในอันตรายหรืออะไรอย่างเงี้ย แอดมินกลับเอาใจช่วยไม่อยากให้เธอตายนะคะในตอนหลังๆ ซึ่ง feeling นั้นอ่ะมันทำให้การเสียชีวิตของ Power อ่ะมันกลายเป็น Impact มากๆสำหรับแอดมินค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมาคิมะอยู่กับเดนจิด้วยนะคะ อยู่กับเดนจิในแมนชั่นของเธอค่ะ มาคิมะเนี่ยก็โทรเรียก Power มานะคะ ให้มาฉลองวันเกิดให้กับเดนจิค่ะ Power เนี่ยก็มานะคะ แล้วก็ถือเค้กมาเตรียม Happy Birthday เดนจิด้วยค่ะ แต่ก่อนที่มาคิมะกับเดนจิเปิดประตูออกไปรับ Power เนี่ย มาคิมะก็พูดกับเดนจิแบบเลือดเย็นมากๆเลยค่ะว่า เปิดประตูสิ เมื่อเปิดมาแล้วฉันจะฆ่า Power จัง แล้วพอเปิดประตู เธอก็ฆ่า Power จริงๆค่ะ ฆ่าแบบง่ายๆ ฆ่าแบบฆ่าเลยอะค่ะ ฆ่าด้วยการที่เธอใช้พลังของเธอยิง Power เรียกว่าเป็นภาพที่แบบ ที่คนอ่าน Chainsaw Man ครั้งแรกช็อกกับฉากนี้กันหมดเลยค่ะ เรียกว่าครั้งแรกที่แอดมินอ่านฉากนี้ก็คือ stun เงิบไปเลยนะคะ แล้วซึ่ง Power เองเนี่ยยังไม่จบแค่นั้นด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าการตายจากการถูกมาคิมะยิงเนี่ยมันจะเป็น ฉากที่เรียกได้ว่า epic ของ Chainsaw Man ใน part แรกมากๆแล้วฉากหนึ่งนะคะ แต่คนเขียนยังลาก Power ออกมาฆ่าซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ ด้วยการที่ Power เนี่ยเขาเคยให้เลือดกับเด็นจิเอาไว้ค่ะ เธอให้เด็นจิเนี่ยดูดเลือดของเธอไปค่ะ ซึ่งเลือดของเธอที่หลับไหลอยู่ในร่างของเด็นจิเนี่ยมันยังไม่ถูกย่อยสลายกลายเป็นร่างของเด็นจิ 100% ค่ะ โปจิตะเนี่ยจึงไปปลุกเซลล์ของ Power นะที่หลับไหลอยู่ในร่างของเด็นจิเนี่ยเพื่อที่จะออกมาช่วยเด็นจิในตอนที่เด็นจิเนี่ยตกอยู่ในอันตรายค่ะ ซึ่ง Power ก็ออกมาช่วยเด็นจิจริงๆค่ะ ซึ่งศัตรูของเธอคือมาคิมะอีกแล้วค่ะ แล้ว Power รู้ดีนะคะว่าต่อให้ตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยเธอก็ไม่มีทางเอาชนะมาคิมะได้เลยค่ะ เพราะพลังมันห่างชั้นเกินไป ถึงแม้ว่า Power เนี่ยจะกลายมาเป็นร่างปีศาจเต็มขั้นนะคะ ปีศาจเลือดเต็มขั้นแล้วเข้าต่อสู้เนี่ย เธอก็สู้มาคิมะไม่ได้เลยค่ะ เธอทำได้แค่ถ่วงเวลาแล้วพาเดนจิหนีไปนะคะ ทั้งๆที่มาคิมะเองเนี่ยเป็นคนที่อยู่เหนือกว่า Power มากๆ แล้วก็ออกคำสั่ง Power อะไรเนี่ย Power ทำตามมาตลอดทั้งเรื่องค่ะ ด้วยความกลัว แต่คราวนี้เธอเลือกที่จะขัดคำสั่งมาคิมะเพื่อจะช่วยเดนจิค่ะ เพราะว่าหัวใจของเธอเนี่ยมันมีความรักที่มอบให้กับเดนจิไปแล้วค่ะ เหมือนกับเดนจิเป็นครอบครัวของเธอจริงๆ ที่เธอต้องปกป้องด้วยชีวิตค่ะ จึงทำให้ Power เลือกที่จะสู้กับมาคิมะทั้งๆที่รู้ว่าสู้ไม่ได้อะโอ้โหแบบ ฉากนี้นี่ น้ำตาจะไหลอ่ะมันคือจุดเปลี่ยนของตัวละครที่แอดมินเกลียดมากๆเลยในตอนแรกแล้วแบบมาตอนหลังเราเอาใจช่วยเธออยากให้เธอไม่ตายนะคะแต่ว่าในที่สุดเธอก็ต้องยอมเสียสละชีวิตของเธอเพื่อให้เดนจิรอดค่ะ หลังจากที่เธอหนีมาได้ค่ะในการถูกไล่ล่าแล้วก็โจมตีจากมาคิมะแล้วก็พวกลิ่วล้อของมาคิมะนะคะจนเธอเหลือแค่ครึ่งตัวเธอพาเดนจิมาซ่อนในถังขยะค่ะแล้วเธอเนี่ยก็บอกกับเดนจินะคะ ว่าเดนจิเนี่ยเป็นเพื่อนคนแรก ที่เขามีค่ะเพราะฉะนั้นเขาเลยอยากจะปกป้อง เธอกอดเด็นจิเอาไว้นะคะแบบอ่อนโยนมากๆสุดท้ายแล้ว Power จึงใช้พลังของเธอนะคะให้เลือดของเธอกับเด็นจิค่ะแล้วก็ให้เด็นจิเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาไม่ตายค่ะ Power เองเนี่ยก็สุดท้ายแล้วก็สลายหายไปนะคะแต่ก่อนที่เธอเนี่ยจะตายเธอก็บอกค่ะว่าปีศาจอะ ต่อให้ตายก็ต้องกลับไปในนรก แล้วก็ต้องเกิดใหม่มาอยู่ดีค่ะ ถึงแม้ว่าตัวตนที่เธอเกิดขึ้นมาใหม่นะคะจะเป็นปีศาจเลือดไม่ใช่ power อีกต่อไปก็ตามค่ะ แต่เธอก็ยังคาดหวังนะคะอยากให้เด็นจิตามหาปีศาจเลือดให้เจอค่ะตีสนิทปีศาจเลือดตนนั้นค่ะแล้วทำให้ปีศาจเลือดที่กลับมาเกิดใหม่กลายเป็นตัวของเธออีกครั้งค่ะเธอยังเชื่อนะว่าถ้าได้เจอกับเด็นจิอีกสักครั้งหนึ่งเธอก็ยังอยากจะกลับมาเป็น buddy กับเด็นจิอีกค่ะ โอ้โห คือพอเจอจุดเนี้ยก็คือ stun ไปแหละแล้วก็รู้แล้วล่ะว่า Power ไม่รอดแน่ หลังจากนั้นเธอก็ให้เลือดกับเด็นจิแล้วเธอก็หายไปค่ะเด็นจิก็ตื่นขึ้นมาโดยที่ Power ไม่อยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังเฮือกสุดท้ายของ Power ก็ยังหลับไหลอยู่ในตัวเดนจินะคะแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญในการช่วยปราบมาคิมะในตอนสุดท้ายด้วยค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร key สำคัญในการสู้กับ last boss เลยค่ะสำหรับ Power เอาละค่ะมากันที่อันดับที่1นะหลังจากที่อันดับที่2เนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องไปสงบสติอารมณ์กันสักครู่เลยค่ะ อันดับที่1เนี่ยก็เรียกได้ว่ายิ่งกว่าตัวละคร Power อีกนะคือเอาจริงๆก็ให้สูสีคู่คี่กันมากๆเลยแต่ แอดมินเนี่ยชอบตัวละครนี้มาตั้งแต่แรกๆจึงทำให้ Impact มันค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสสากรรจริงๆอย่างตัวละคร ฮายาคาวะอากิค่ะ เขาถูกมาคิมะหลอกใช้มาโดยตลอดเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายกลายเป็นแค่หมากตัวหนึ่งของมาคิมะค่ะตรงนี้เนี่ยจะเล่าแบบละเอียดไว้ในคลิปประวัติทั้งหมดทั้งมวลของฮายาคาวะอากินะคะสามารถไปหาดูกันได้ในช่อง Mai'R Mahou ค่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยก็ได้นะคะแล้วก็อากิเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกได้ว่ามีบทบาทสำคัญต่อทั้ง Power ต่อทั้งเดนจิตัวของเขาเนี่ยเปรียบเสมือนพี่ชายคนโตของทั้งเดนจิแล้วก็ Power ค่ะที่ดูแลสองคนนี้มาซึ่งก่อนศึกสุดท้ายอากิเนี่ยพยายามที่จะขอ ถอดถอน Power และเดนจิ ออกจากการต่อสู้ในครั้งสุดท้ายที่ต้องไปสู้กับปีศาจปืนค่ะเพราะว่าตอนแรกเขาคิดว่าปีศาจปืนอ่ะคือแบบศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของเขาละเป็นเหมือน last boss ที่ถ้าไปสู้คงตายแน่ๆเขาไม่อยากให้เดนจิกับ Power ตายเขาจึงไปขอถอนค่ะแต่ว่าถึงแม้ว่าคิชิเบะจะยอมแต่มาคิมะไม่ยอมค่ะมาคิมะต้องให้สองคนนั้นสู้ด้วยนะคะสุดท้ายอากิจึงต้องลงไปสู้ด้วยอีกคนหนึ่งค่ะเพราะไม่อยากให้สองคนนั้นเนี่ยไปเสี่ยงอันตรายตามลำพังแต่อากิเนี่ยกลับไปตายก่อนหน้านั้นอีกนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยถูกมาคิมะเรียกตัวไปและมาคิมะถูกหมายหัวจากปีศาจปืนค่ะซึ่งตอนนั้นปีศาจปืนเนี่ยเป็นแค่เครื่องมือของ อเมริกาที่ใช้เพื่อมาสังหารมาคิมะเท่านั้นค่ะ อากิจึงถูกมาคิมะบังคับให้ทำสัญญากับเธอซึ่งเธอเป็นปีศาจควบคุมค่ะก็เรียกได้ว่าตายแบบ ทุเรศมากๆเลยจริงๆค่ะ คือเป็นตัวละครเด่นที่แบบที่ตายได้อย่างหวะมากๆเลยนะคะ แล้ว มันไม่พอแค่นั้นค่ะหลังจากที่อากิเนี่ยถูกมาคิมะทำสัญญาแล้วแล้วก็โดนปีศาจปืนฆ่าไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ย ปีศาจปืนก็ยึดร่างของอากิเพื่อที่จะไปฆ่าเชนซอแมนก็คือเดนจิค่ะ จึงทำให้การต่อสู้ที่ขมขื่นที่สุดในเรื่องนะคะ คือการต่อสู้ของอากิแล้วก็เดนจิค่ะ โดยที่สติสัมปชัญญะของอากิมันถูกช่วงชิง ไปแล้วด้วยปีศาจปืนค่ะเขารับรู้แค่ว่าตัวของเขาเหมือนมาเล่นปาหิมะกับเดนจิเท่านั้นค่ะ ซึ่งเดนจิที่กำลังต่อสู้อยู่กับเขาในความฝันที่กำลังปาหิมะกันอยู่เนี่ยเดนจิก็คือโดนปาแล้วก็ร้องไห้นะคะแล้วก็ปาสวนมา อากิเนี่ยเห็นเดนจิร้องไห้ก็เลยสุดท้ายยอมแพ้ค่ะอากิก็เลยกลายเป็นฝ่ายที่ถูกเดนจิฆ่าไปนะคะในตอนสุดท้ายของการต่อสู้ ซึ่งเดนจิเองเนี่ยก็ขมขื่นไม่แพ้กันค่ะเพราะว่าเขาก็รักอากิเหมือนกับเพื่อนคนสำคัญเป็นเหมือนพี่ชายคนนึงของเขาอะนะคือเป็นครอบครัวของเขาคนนึงอะแต่เขาต้องฆ่าครอบครัวของเขาด้วยมือของเขาเองค่ะเพราะว่าอากิเนี่ยไม่เหลือสติที่จะรับรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำอยู่คือการฆ่าเดนจิแล้วก็พาวเวอร์ค่ะเขาก็ต้องทำเพื่อทั้งปกป้องตัวเองปกป้องพาวเวอร์และปกป้องชาวเมืองที่อยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ มันเป็นฉากตาย ครั้งที่2ของอากิที่แบบ ที่พักก่อนแล้วก็รู้สึกเศร้ามากๆเอาละค่ะผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับ5อันดับสะเทือนไตที่สุดในเรื่อง Chainsaw Man part แรกค่ะซึ่งตัวบวก1นะคะซึ่งเป็นตัวพิเศษตัวเดียวของเรื่องเลยค่ะเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยน่าจะรู้แล้วนะคะว่าคือตัวไหนค่ะซึ่งตัวพิเศษตัวนี้นะคะแอดมินขอจัดให้เป็นอันดับพิเศษนั่นก็คือตัวละครมาคิมะนั่นเองค่ะอย่างที่แอดมินบอกไปนะคะว่าเธอเนี่ยเป็น last boss ที่เหมือนกับเป็นคนชักใยทุกสิ่งทุกอย่างของเรื่อง Chainsaw Man ใน part แรกค่ะจึงทำให้ตัวของเธอเนี่ยเกี่ยวข้องกับแทบทุกเหตุการณ์เลยนะที่มีส่วนร่วมกับเดนจิและคนที่อยู่รอบๆตัวเขาค่ะ มาคิมะเนี่ยเคยบอกไว้เองนะคะว่าตัวของเธอจะฆ่าทุกคนที่เดนจิรักค่ะเพื่อที่จะทำให้เดนจิรู้สึกสูญเสียแล้วก็ทำให้เดนจิเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้กับเธอได้นั่นเองกลายเป็นแค่หมาตัวหนึ่งสุดท้ายแล้วเธอก็จะสามารถแย่งโปจิตะซึ่งก็คือเชนซอแมนเอามาไว้ในครอบครองของเธอค่ะเพราะว่าเธอไม่ได้รักเดนจิแต่เธอรักเชนซอแมนว่าอย่างนั้นเถอะการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของมาคิมะแล้วก็เดนจิเนี่ยหลังจากที่สูญเสียทุกอย่างไปมากมายก่ายกองในโลกนี้ก็แทบไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยนะคะก็คือ มาคิมะเนี่ยคิดว่าตัวของเธอสามารถชิงเชนซอแมนหรือโปจิตะเนี่ยมาไว้ในครอบครองได้แล้วค่ะ คิดว่าเด็นจิเนี่ยตายไปแล้วแน่นอน เพราะว่าโดนดึงหัวใจออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าเด็นจิกลับไม่ตายค่ะ เพราะว่าเลือดของพาวเวอร์ที่ไหลเวียนอยู่ในตัว มันทำให้เด็นจิเนี่ยยังสามารถรอดชีวิตอยู่ได้ช่วงเวลาหนึ่งค่ะ เขาใช้เลือดของพาวเวอร์ทั้งหมดนะคะสร้างอาวุธที่เป็นเลื่อยยนต์ขึ้นมา แล้วฟาดใส่มาคิมะแบบกลางตัวเลยค่ะ ผ่ากลางล่างเลยนะคะ แล้วทำให้มาคิมะเนี่ย โดนโจมตีแบบบาดเจ็บสาหัส แล้วไม่สามารถฟื้นฟูได้ทันที เพราะว่าเลือดของพาวเวอร์เนี่ยเข้าไปปั่นป่วนในร่างของมาคิมะค่ะทำให้มาคิมะไม่สามารถฟื้นสภาพได้ในตอนนั้นทันทีนะคะ เด็นจิเนี่ยหลังจากนั้นก็คือชำแหละมาคิมะออกเป็นชิ้นๆๆค่ะ เรียกได้ว่าเป็นชิ้นจริงๆ ไม่ต่างจากหมูที่ขายอยู่ในตลาดเลยนะคะ เด็นจิเนี่ยก็รู้ค่ะว่ามาคิมะเนี่ยจะไม่ตายนะ ถ้าสมมติว่าฆ่าเธอเฉยๆ เธอเนี่ยก็จะแลกชีวิตกับคนญี่ปุ่น จากที่เธอทำพันธสัญญากับประธานาธิบดีญี่ปุ่นเอาไว้ค่ะ เพื่อให้เธอรอดตายมาได้อยู่ดี เด็นจิจึงใช้โอกาสในการที่เรื่อง power ทำให้ฟื้นฟูช้าลงเนี่ย หั่นออกเป็นชิ้นๆ เพื่อไม่ให้เธอฟื้นสภาพได้อีกค่ะ แล้วก็แพ็คเธอใส่ในทัพเพอร์แวร์เอาไว้นะคะ แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ เพื่อไม่ให้เธอเนี่ยเน่า แล้วเดนจิเนี่ยก็ใช้เนื้อของมาคิมะเนี่ยมาผัดกิน มาทอดกิน มานึ่งกิน มาต้มกินเป็นอาหารค่ะ เดนจิก็อาศัยช่องโหว่ของกฎที่เธอสร้างขึ้นมาตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าเหมือนกับการกระทำนี้เนี่ยมันไม่ใช่การกระทำที่มุ่งร้ายหรือการกระทำที่ จงใจจะฆ่ามาคิมะแบบตรงๆค่ะ แต่ว่ามันเป็นการกระทำที่เปี่ยมด้วยความรักนะคะ ที่เดนจิเนี่ยมอบให้กับมาคิมะค่ะ ก็คือเธออยากให้มาคิมะเนี่ยหลอมรวมเป็นร่างเดียวกับเขานะคะ จึงทำให้เขาเนี่ยหั่นมาคิมะออกเป็นชิ้นๆๆแล้วก็มาทำอาหารกินค่ะ มาคิมะจะได้รวมเป็นร่างเดียวกับเขานะ เป็นหนึ่งเดียวกับเขาด้วยความรักที่เต็มอกนั่นเองค่ะ จึงทำให้มาคิมะเนี่ยไม่สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วตายในที่สุดค่ะ ปีศาจควบคุมจึงตกลงไปอยู่ในนรก แล้วก็ เวียนว่ายตายเกิดเพื่อกลับชาติขึ้นมาเกิดใหม่ค่ะ เป็นตัวละครใหม่ เอาละค่ะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเมาท์มอยกันได้ข้างล่างนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ย แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ